มุจจลินทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆ ประทับอยู่ที่ควงไม้มุจริน ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลา ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์เดียวตลอดเจ็ดวัน สมัยนั้น เมฆใหญ่อันไม่ใช่ฤดูกาลเกิดขึ้นแล้ว ฝนตกพรำตลอดเจ็ดวัน มีลมหนาวครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครั้งนั้นแล พญามุจรินทนาคราช ออกจากที่อยู่ของตน มาวงรอบพระกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยขนดเจ็ดรอบ แผ่พังพานใหญ่เบื้องบนพระเศียร ด้วยตั้งใจว่า ความหนาวอย่าเบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า ความร้อนอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า สัมผัสจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน อย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นล่วงสัปดาห์นั้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้า ออกจากสมาธินั้น ครั้งนั้นพญามุจรินทนาคราชทราบว่า อากาศปลอดโปร่งปราศจากเมฆแล้ว จึงคลายขนดจากพระกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า แปลงเพศของตนเนรมิตเป็นมานพน้อย ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ประนมอัญชลีนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า วิเวกเป็นสุขของผู้ยินดี มีธรรมะปรากฏแล้ว พิจารณาเห็นอยู่ ความไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลก ความเป็นผู้มีราคะ ไปปราดแล้ว คือความก้าวล่วงซึ่งกามทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลก ความนำออกซึ่งอัสมิมานะเสียได้ นี้แลเป็นสุขอย่างยิ่ง